ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่บอยอายุเยอะมาห้าสิบหกสิบเนี่ยบอยอาจจะไม่ได้ไปในวงคือเก่าแต่ว่าใครอยากเจออาจจะมาเจอผมที่ ผมอาจจะเป็นมินิคอนเสิร์ตเดือนละหนึ่งครั้งใต้ร่มไม้อย่างนี้สินะ มินิกับอรดีกับลูกโนบอส โอ้ยได้ลูกก็เสลูกเป็นหมอลำนี่แหละเนาะ ผู้หนึ่งเป็นพระเอกผู้หนึ่งเป็นนางเอกเอาเอาลูกเด้อเสียในทั้งพวกผมว่าซ้ำนี่แหละพอดี กำลังอยู่ในไฟพอดีเลย ช่วงเวลาที่ผ่านมาคือเราได้เรียนรู้ จากวันนี้เป็นต้นไปคือทุกอย่างมันชัวร์แล้วก็ เป็นช่วงที่สร้าง อุ้มผู้ใดมาเนี่ย โอ้ โอ้ยโมเมนต์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็พี่แอนอีก
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงคนกองไหลลงยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวแล้วแล้วไปแง่สาว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า